สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำนะครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องวิธีการนะครับ ที่จะให้มือถือเรามีความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เพื่อนๆมาที่การตั้งค่า ตามลูกศรเลยนะครับ แตะเข้าไป เสร็จแล้วมาหาคำว่าการเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อ เจอการเชื่อมต่อปุ๊บ แตะเข้าไป เสร็จแล้วไปหาคำว่า การตั้งค่าเชื่อมต่อเพิ่มเติม เจอคำว่าการตั้งค่าการเชื่อมต่อเพิ่มเติม แตะเข้าไป เสร็จแล้วไปหาคำว่า DNS ส่วนบุคคลนะครับ แตะเข้าไป ปกตินะครับ ใน DNS ส่วนบุคคลเนี่ย มันจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ คือปิดนะครับ 2 อัตโนมัติ อัตโนมัตินี่หมายถึงว่าทางมือถือเนี่ย ก็จะเลือกนะครับ ก็จะเลือก DNS ที่ปลอดภัยให้กับเรา ส่วนอันที่ 3 เนี่ยนะครับ เป็นการเซตนะครับ DNS ส่วนตัวนะครับ วันนี้ตัวที่ผมจะเซตก็คือ 1111 นะครับ ด้านล่างนี่ผมพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ 1.1.1 นะครับ Cloudflare นะครับ dns.com เพื่อนๆพิมพ์ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยนะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆแตะบันทึก พอเราแตะบันทึกนะครับ ตรงส่วนที่เรียกว่า DNS ส่วนบุคคลเนี่ย ด้านล่างมันจะมีข้อความที่เราพิมพ์ไปนะครับ คือ 1.1.1. นะครับ คือถ้ามีข้อความนี้แสดงว่าการเชื่อมต่อ DNS สำเร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆ มาที่คำว่าเครือข่ายมือถือนะครับ เครือข่ายมือถือเพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บ ไปหาคำว่าชื่อ access point access point นะครับ ตามลูกศรเลย เพื่อนๆแตะไป คือตอนนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปเซตนะครับ จริง ตัว APN ที่ชื่อว่า 111 นะครับ ตัวนี้ผมเคยเซตไปเมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากใช้ไปประมาณ 1 เดือนเนี่ย มันมีบางส่วนที่ ควรที่จะปรับนะครับ เพื่อให้สมดุลขึ้น ตัวใหม่นี้ก็เลยจะกลายเป็นว่า 111 5G นะครับ ด้านบนขวามือนะครับ มีคำว่าเพิ่ม ตัวเพิ่มนี่หมายถึงว่า เราสามารถที่จะเติมรายละเอียดเดี๋ยวแตะเข้าไปดูก่อนนะครับ เพิ่ม ตัวเพิ่มนี้ก็คือเพิ่ม APN นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้เรากรอกนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาตัวที่ผมกรอกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตัว 111 5G นะครับ อันดับแรก ตรงคำว่าชื่อ เพื่อนๆพิมพ์คำว่า 1.1.1.1 5G นะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ ระหว่าง 1 4 ตัวกับ 5G เว้นบรรทัดไว้นิดหนึ่งนะครับ เว้นไว้ 1 ช่องนะครับ เป็น 5G บวกดีกว่านะครับ เป็น 5G บวกดีกว่า ต้อง 1 4 ตัว 5G บวก เรียบร้อยปุ๊บ แตะบันทึก นะครับ ไม่ใช่บันทึกตกลงนะครับ ขออภัยด้วย ส่วน ถัดมาคำว่า APN เพื่อนๆพิมพ์ 1.1.1.1 นะครับ 1 4 ตัวนะครับ ตามลูกศรเลย เสร็จแล้วก็แตะตกลง เสร็จแล้วมาหาคำว่า Server Server เหมือนกันนะครับ พิมพ์ 1.1.1.1 นะครับ เสร็จแล้วก็ตกลง เสร็จแล้ว มาหาคำว่าประเภทการยืนยันนะครับ ประเภทการยืนยัน เพื่อนๆติ๊ก นะครับ ที่หัวข้อ PAP หรือ CHAP นะครับ เรียบร้อย เสร็จปั๊บ ตัวสำคัญที่ผมได้มีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือชนิดของ APN นะครับ ชุดก่อนผมใช้คำว่า default กับ SUPL นะครับ ผมได้เพิ่มสำหรับตัว 111 ตัวนี้นะครับ 5G บวกเนี่ยก็คือ HIPRI นะครับ เสร็จแล้วก็พิมพ์ต่อมาก็คือคำว่า fast นะครับ ต่อมาก็คือ MMS นะครับ ต่อมาก็คือคำว่า Internet นะครับ ต่อมาก็มีคำว่า DUN นะครับ เพื่อนๆพิมพ์ตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็แตะตกลงนะครับ เสร็จแล้วตัวโปรโตคอลนะครับ ก็แตะด้านหน้าหัวข้อ IPv4 IPv6 นะครับ เรียบร้อย เสร็จปุ๊บ โปรโตคอลการโรมมิ่ง APN นะครับ เพื่อนๆแตะ IPv4 นะครับ แล้วก็ IPv6 นะครับ ถัดมาการติดต่อเนี่ยคำว่าไม่ระบุ คำว่าไม่ระบุ เพื่อนๆติ๊กออกไป ที่เหลือติ๊กทั้งหมดนะครับ ติ๊กทั้งหมด ตัวนี้เนี่ย อย่างตัวแรกเนี่ย LTE เนี่ย ก็คือ 4G นะครับ ด้านล่างลงมาทั้งหมดเนี่ยก็คือ 3G กับ 4G ล่างสุด NR นี่คือ 5G นะครับ ติ๊กทุกช่องยกเว้นคำว่าไม่ระบุให้ปล่อยว่างไว้นะครับ แต่ตกลง แล้วมาดูว่าลืมอะไรบ้างนะครับ คิดว่าไม่น่าจะลืมอะไรแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเซตขึ้นมาใหม่นะครับ หวังว่าคงจะดีกว่าตัวที่แล้วนะครับ เพราะเป็นตัวที่เราปรับปรุงขึ้นมานะครับ อัปเกรดขึ้นมา มันเลยกลายเป็นชื่อว่า 1111 5G บวก คือเราต้องบวกไว้เผื่อมันจะเป็น 6G นะครับ ด้านขวามือมี 3 จุด เพื่อนๆแตะไป พอแตะไปปุ๊บ มันจะมีคำว่าลบ APN บันทึกละทิ้งนะครับ เพื่อนๆแตะคำว่าบันทึก พอแตะคำว่าบันทึกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ปกติเนี่ยหลังจากที่เราเซตรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยเพื่อนๆต้องมาเปิดนะครับ เปิดโหมดการบินนะครับ แต่เปิดสักครู่หนึ่งนับ 1 2 3 4 5 โอเค ปิด พอปิดแล้วเท่ากับว่าเรา restart นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค สัญญาณเรียบร้อย คือตอนนี้ เราเซต DNS เป็น 111 นะครับ ตัว APN ก็เป็น 111 นะครับ ตอนนี้ 2 ตัว ตามทฤษฎีก็จะเสริมความปลอดภัย เสริมความเร็วของกันและกันนะครับ ยังไม่พอนะครับ คือตอนนี้เนี่ยตัว APN โอเค DNS โอเค แต่ว่ามันต้องมีตัวช่วยนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆมาที่ ด้านล่างสุด ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ทางเลือกผู้พัฒนา เพื่อนๆเจอทางเลือกผู้พัฒนา เพื่อนๆแตะไป แตะไปปุ๊บไปหาคำว่า เดี๋ยวนะครับ รายละเอียดมันเยอะ เพื่อนๆมาแตะเปิดนะครับ ลดการสแกน Wi-Fi ลดการสแกน Wi-Fi ด้านหลังแตะเปิดเลยนะครับ เป็นการประหยัดแบตเตอรี่ เพิ่มประสิทธิภาพของเครือข่ายนะครับ คือสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ย คือตัว APN กับ DNS เนี่ยมันช่วยเราอยู่แล้ว แต่ว่า สัญญาณ นะครับ การเครือข่ายนะครับ มันต้องมีตัวช่วยนะครับ ต่อมา เปิดใช้เน็ตมือถือเสมอ เปิดใช้เน็ตมือถือเสมอแม้ในเวลาที่ใช้งาน Wi-Fi นะครับแต่เปิดนะครับ การเร่งฮาร์ดแวร์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ ใช้การเร่งฮาร์ดแวร์ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านมือถือ เพื่อนๆแตะเปิดนะครับ 3 ปุ่มนี่แตะเปิด เสร็จแล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่ง นะครับ แค่นี้พอละ พอเปิดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้การเชื่อมต่อของเราก็จะดีขึ้น สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญตัวที่จะทำให้ความเร็วเรามีปัญหาก็คือเรื่อง ขีดจำกัดนะครับ ขีดจำกัด การใช้เน็ตนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วควรจะปิด พร้อมทั้งโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะมีอยู่2ตัว เดี๋ยวผมติ๊กดูด้านหน้า ตามลูกศรเลยนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าประหยัดพลังงาน ตัวนี้เนี่ย จริงๆควรจะปิดนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราต้องการใช้ความเร็ว เช่นเล่นเกม หรือดูหนังซีรีส์อะไรที่มันอาจจะต้อง ใช้พลังงานเยอะนะครับ ถ้าไม่ต้องการให้สะดุดเนี่ย เราต้องปิดประหยัดพลังงานนะครับ ส่วน อีกตัวหนึ่งก็คือ การประหยัดข้อมูลก็คือประหยัดเน็ตหรือขีดจำกัดเน็ตนะครับ อันนี้เราก็ต้องปิดนะครับ โอเค ท้ายสุด เพื่อนๆอย่าลืมอัปเดต ซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวพาไปอัปเดตซอฟต์แวร์หน่อย เพื่อนๆไปหาหัวข้อคำว่าชีวมาตรและความปลอดภัยนะครับ ชีวมาตรและความปลอดภัย มันจะมีคำว่าอัปเดตความปลอดภัย ตัวนี้เป็นตัวอัปเดต ซอฟต์แวร์ตามลูกศรเลยนะครับ การอัปเดตระบบ Google Play ตัวนี้ ก็คือการอัปเดตระบบ Google Play นะครับ 2 ตัวนี้เพื่อนๆต้องพยายามมาอัปเดตนะครับ โอเค ไม่แน่ใจว่าจะลืมอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะลืมละ เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ แล้วลองมาคอมเมนต์ดูว่าความเร็วเพิ่มขึ้น หรือว่าติดขัดอะไรนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ